จะยกตัวอย่างให้เห็นกันเนาะก็คือเคสของคุณบูมยูทูบเบอร์ที่ทุกคนรู้จักกันนะคะ จริงๆ คุณบูมเนี่ยเข้ามาหาเราด้วยปัญหาเวลายิ้มอะค่ะเห็นช่องว่างระหว่างฟันบนกับฟันล่าง และนอกจากนั้นเนี่ยเวลาเขากินอาหารหรืออย่างเช่นกัดเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันกัดไม่ขาดในฟันหน้า ซึ่งในทันตกรรมเนี่ยเราก็เรียกว่า open bite อันนี้คือภาพวิดีโอการเคลื่อนที่ฟันของคุณบูมเนาะจะเห็นได้ว่าจะมีช่องว่างระหว่างฟันบนกับฟันล่างค่อนข้างชัดเจนนะคะ ถ้ามองจากทางด้านข้างเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าฟันล่างเนี่ยแทบจะคร่อมฟันบนเกือบทั้งหมด เราจะค่อยๆ ถอยฟันหลังล่างค่ะแต่ละซี่ลงไป เพื่อที่จะทำให้ฟันบนเนี่ยมันคร่อมฟันล่างให้ได้ การรักษาของ Invisalign รอบเนี่ยที่เราทำออกมาเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 58 ตัวเนี่ยมันจะตกประมาณอยู่ประมาณปีครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ใช้ในการรักษา ใน 1 ปีครึ่งเนี่ยเราก็ได้ออกมาเป็นประมาณนี้ ซึ่งจริงๆเราก็จะเห็นได้ว่า เอ้ย มันก็ยังมีช่องเล็กๆ อยู่ตรงนี้ หรือยังมีการสบฟันบางตำแหน่งที่มันยังไม่สมบูรณ์ เราก็ทำ additional aligner ให้คุณบูม หรืออย่างที่เราเรียกว่า refinement นะคะ แต่จะเห็นได้ว่าจากรอบแรกมารอบ2อะค่ะ ไอ open bite นี่หายเกือบหมดเลย จริงๆ แล้วประมาณปีหนึ่งอะไรเงี้ย คนไข้เริ่ม happy แล้ว เริ่มแบบฟังก์ชันได้ยิ้มสวยแล้ว